รื่อง ทาส ทาส มีสองคำที่จะนำเสนอคำแรก สะกดด้วยทอทหารสระอาสอเสือ แปลว่าผู้ที่ ตกอยู่ในอำนาจของผู้อื่น จำต้องปฏิบัติตามจำต้องเป็นข้ารับใช้อย่างที่เราทราบกันจากละครเรื่องนางทาสเป็นต้นเนี่ยนะครับหรือการเลิกทาสเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า อีกทาสหนึ่ง ทอธงสระอาตอเต่าสระอุ แสดงถึงความเป็น ความเป็นความมีของสิ่งเหล่านั้นนะครับเช่น ความเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับหรือความเป็นคนจริงเขาเรียกว่ามีธาตุของคนตรงคนจริงคนแท้เรียกกันว่าสัจธาตุวันนี้จะนำเสนอในธาตุแรก ก็คือธาตุที่สะกดว่าทอทหารสระอาสอเสือ นะครับ ซึ่งคำคำนี้พวกเราคนไทยหรือประชาชนชาวสยามทั้งมวลได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหรือสมเด็จพระปิยมหาราชซึ่งเป็นองค์พระผู้พระราชทานกำเนิด กิจการทหารมหาดเล็กที่พวกเรามีความภาคภูมิใจจนถึงทุกวันนี้ พระองค์ได้พระราชทานเป็นพระบรมราชโองการเอาไว้เลยนะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในที่ที่พวกเราน่าจะคุ้นแต่อาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้วันนี้จึงนำเสนอให้พวกเราได้เห็นกันอย่างชัดเจน พระบรมราชโองการของ สมเด็จพระปิยมหาราชล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าปรากฏอยู่ใน ธนบัตร ฉบับละหนึ่งร้อยบาทที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันด้านหลังเนี่ยนะครับ จะมีพระบรมสารีริสลักษณ์ของสมเด็จพระปิยมหาราชพร้อมด้วยภาพที่แสดงถึงการประกาศเลิกทาสนะครับพร้อมทั้งข้อความที่อยู่ มุมซ้ายด้านล่าง ผมจะขออนุญาต อ่านให้ได้ฟังกันนะครับ ประเพณีทาสที่มีอยู่ในพระราชอาณาจักรสยาม ถึงเป็นวิธีทาสทำสารกรมธรรม์ขายตัวด้วยใจสมัคร มิใช่ทาสเฉลยที่เป็นการกดขี่อย่างร้ายแรงก็จริง แต่ก็เป็นเครื่องกีดขวางความเจริญประโยชน์และสุขสำราญของมหาชนอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งจำเป็นจะต้องเลิกถอนอย่าให้มีประเพณีทาสภายในพระราชอาณาจักรนี้ กรุงสยามจึงจะมีความเจริญสมบูรณ์เท่าทันประเทศอื่น พระบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากข้อความนี้ สะท้อนให้เห็นถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างสูงสุด ซึ่งประเพณีการเลิกทาสในหลายประเทศ กว่าจะเลิกได้ต้องมีการนองเลือด ผู้คนที่เคยได้รับประโยชน์จากการมีทาสนั้นจะต้องสูญเสียเรียกว่าสูญเสียบริวารไป ทนไม่ได้ทำใจไม่ได้ก็ออกมาประท้วง จะต้องมีการ ขู่ฆ่าแล้วก็เสียเลือดเสียเนื้อมากมายมหาศาลแต่ว่าการเลิกทาสหรือประกาศเลิกทาสของรัชกาลที่ห้าทรงค่อยเป็นค่อยไปจึงจะทำให้ทุกคนก็ สามารถมีชีวิตอย่างเป็นอิสระเสรีภาพได้อย่าง ปัจจุบันนี้ วิธีการหนึ่งซึ่งจะทำให้เราเห็นโทษเห็นภัยของการเป็นทาส อยากให้เราลองศึกษาชีวิตของคนที่เข้าไปอยู่ใน ดินแดนที่กักขังในเรือนจำ ผมมีโอกาสได้เดินทางเข้าไป บรรยายอยู่ในเรือนจำทั้งบางขวางคลองเปรมอยู่หลายครั้ง เข้าไปเห็นวิถีชีวิตคุณภาพชีวิตของผู้คนที่อยู่ที่นั่นทั้งชายและหญิง ก็เห็นว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของการกินการอยู่ก็ปกติดูเหมือนจะมีความสุข และจะสุขสบายกว่าตอนที่อยู่ภายนอกด้วยซ้ำไปเนื่องจากมีเวลากินมีเวลานอนชัดเจนข้าวปลาอาหารก็ถูกต้อง เรียกว่าถูกสุขลักษณะ แต่ว่าส่วนที่เขาทรมานก็คือความเป็นอิสรภาพที่ไม่มี จะออกมาเที่ยวมา เล่นตาม จิตใจที่ประสงค์ต้องการก็เป็นไปไม่ได้ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจนะครับนั่นแปลว่าสบายตัวสบายกาย ก็สบายอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ยอดปรารถนาของผู้คนผู้คนปรารถนาความสบายหรือความโล่งโปร่งในทางจิตใจซึ่งก็หมายถึงว่าเป็นคนที่มีอิสระเสรี หลายคนครับแม้ว่าจะมีวิถีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายแต่ก็เป็นทาสเป็นทาสทางอารมณ์เป็นทาสทางจิตใจบางคนทนไม่ได้ที่จะต้องใช้เสื้อผ้าเก่าๆรถยนต์เก่าๆหรือมีวิถีชีวิตที่ทำให้ผู้อื่นมองได้ว่ากำลังตกต่ำย่ำแย่เพียงเพราะเกิดการเปรียบเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่าคนในระดับเดียวกันจำต้องขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้มาเพื่อทำให้ตัวเองได้ดูดีในความรู้สึก แม้จะต้องทนทุกข์ทรมานกับการเป็นทาสคือเป็นหนี้เป็นสินผู้คนมากมายก็ตามแต่ซึ่งตรงนี้เองอยากให้พวกเราลองคิดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่าทำอย่างไรที่จะมีความสุขกายด้วยหมายถึงว่าไม่ลำบากจนเกินไปแล้วก็มีความสุขใจด้วยในฐานะที่เป็นคนปลอดหนี้ปลอดสินอยู่อย่างมีความสุขอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการดำเนินเจริญรอยตามพระมหากรุณาธิคุณที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ได้ทรงประกาศเลิกทาสให้กับพวกเราทุกคนได้อยู่อย่างมั่นคงองอาจและมีอิสระเสรีในตัวเองอย่างแท้จริงครับ